เพลงอะไรครับ
คือจริงๆจะบอกว่าเอ่อตอนเดอะสตาร์หกเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปร้องไกด์
ครับ
เอ่อคุมร้องด้วย
อ๋อไป ไปพาทัวร์
คุมร้อง ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวคุมร้องนะครับแล้วเพลงนี้เนี่ย
โอเค คุมร้อง
คุมไปคุมร้องไป
ครับ
vocal director ให้กับศิลปินท่านหนึ่ง
ครับท่านหนึ่ง
ในเดอะสตาร์หก เพลงนี้เนี่ยผมชอบมากๆเอาไม่ยากครับเพลงนี้ร้องง่ายสบายแล้วหวังว่าทุกคนคงร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
คุณเลือกดีๆนะอย่าเอายากมากนะ ไม่ยาก เพลงอะไรอ่ะ
เพลงระยะทำใจ
โอ้โห นี่คุณเลือกนี่
ใครอยากฟังดิวร้องเพลงระยะทำใจบ้าง
นี่คุณเลือกระดับง่ายมาแล้วเหรอ
ง่ายแล้ว
ง่ายแล้วเหรอเนี่ย
สำหรับพี่ดิวเนี่ยตัวท็อปต้อง advance หน่อย
โอ้ยจริงๆแล้วเพลงนี้จะบอกไว้ก่อนเป็นเพลงที่ยากมากเลยนะครับผมแต่ว่าอ่ะเดี๋ยว ลองฟังดูแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ดีเท่าน้องกันหรือว่าไม่ดีเท่าคนคุมร้องอย่างนี้นะก็ลองฟังดูแล้วกันครับ
ครับ จริงจริง ครับผม
ใจ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่คอยรอ และใคร ที่จะยอมเธอแม้ใจมันจะท้อ กับการเฝ้ารอให้เธอนั้นเคลียร์เรื่องเขา อยู่ลำพังก็หวังลมลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ลึกๆแล้วเธอยังรักเขาเต็มใจ ยังในระยะทำใจในการเลิกรา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่ยังพอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจของคนที่มันรักเธอ อยู่กับรักที่ต้องทนรอ แต่ก็ก่อน ฉันพร้อมจะรอแม้นานเพียงใด ก็รู้ว่าลึกๆแล้วเธอยังรัก เขาเต็มใจ ความหวังที่รอในใจมันอาจไม่มี อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยากยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่พอไม่ใช่คนรักหรือว่าไร แต่กลัวเธอไม่ตอบใจ สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจของคนที่มันรักเธอ สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจของคนที่มัน รักเธอ
โอ้ เพราะไหมเพราะไหม
เราจะบอกว่าเราจะบอกว่า
ได้เพิ่มอีกแล้ว
นี่ ผมเชื่อว่าถ้า ครับ ผมเชื่อว่าถ้าถ้าเป็นถ้าแฟนคลับน้องกันมานี่อาจจะต้องหลงไหลดิวไปเลยวันนี้นะครับ
นะ
เพราะว่าร้องไม่ได้แพ้น้องกันเลยทีเดียวนะครับแต่ผมแต่ผมแอบเห็นพี่ดีเจแอบหาวนิดนึงเมื่อกี้นี่
จริงๆแล้วจะบอกว่าน้องกัน
งงไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเห็นเขายุงคงบินไงยุงคงบินผ่านยุงคงบินผ่านหิวหิว
ครับ อ่า ยุงบินชุมนะครับ